ธนาคารกลางของยุโรปก็คือ อี ซี บี European Central Bank มีมติขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อหยุดวิกฤตเงินเฟ้อในยุโรป ซึ่งตอนนี้ที่ยุโรปเนี่ยข้าวของแพงมาก และหัวใจสำคัญที่ข้าวของแพงก็คือว่าทั้งยุโรปเนี่ยไปแบนไม่ซื้อแก๊สจากรัสเซีย หรือว่าทะเลาะกับรัสเซียยูเครน ก็ทำให้ตัวเองต้องซื้อแก๊สซื้อน้ำมันแพง พอซื้อแก๊สน้ำมันแพงทุกอย่างก็แพงหมดทำให้เงินเฟ้อแพงขึ้นระเบิดเลยนะเขาก็คิดว่าการหยุดเงินเฟ้อของเขาเนี่ยต้องใช้ดอกเบี้ยนะครับล่าสุดเนี่ยขึ้นอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะทั้งทั้งที่ตอนนี้ธนาคารในยุโรปเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาแล้วเพราะทุกครั้งที่ขึ้นดอกเบี้ยไปเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลก็จะมีมูลค่าลดลงตามหน้าตั๋วทำให้สถาบันการเงินธนาคารกองทุนต่างๆเนี่ยที่ถือไว้ถ้าหากทำ mark to market แล้วเนี่ยใครเล่นบอลเนี่ยก็จะขาดทุนแต่ว่าธนาคารกลางก็ให้ความสำคัญให้ความสนใจเรื่องของเงินเฟ้อเป็นหลักเพราะคิดว่าวิกฤตปัญหาเรื่องธนาคารนั้นยังเอาอยู่ก็เลยตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปแล้วก็มาดูอีกทีคือสวิสนะครับซึ่งเป็นดอกเบี้ยนโยบายติดลบตอนนี้เข้าใจว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ก็อาจจะต้องกลับขึ้นมาเพราะว่าวิกฤตในเรื่องของธนาคาร ยู บี เอส กับ Credit Suisse นะครับที่ทั้งสองแบงค์เนี่ยร่วมกันเพื่อหยุดความไม่มั่นใจตรงนี้ทางยุโรปก็มองว่าปัญหาเรื่องธนาคารยังแก้ได้ยังเอาอยู่ก็เลยคุมเงินเฟ้อก่อนพวกเราก็ติดตามต่อไปนะปีนี้ถ้าใครสนใจเรื่องเศรษฐกิจเรื่องตลาดเงินตลาดทุนโลกเนี่ยมีอะไรให้ติดตามเยอะนักศึกษาที่สนใจเรื่องเศรษฐศาสตร์ติดตามดูได้เลยนะครับจะเป็นความรู้มหาศาลครับผมผมต๊ะ พลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติสัมพันธวงศ์ป้อมปราบพระนครดุสิตยกเว้นแขวงนครชัยศรีและบางรักมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ